นิยายเรื่อง ของขวัญนางบำเรอไร้ทะเบียน บทประพันธ์โดยเทพพิสุทธิ์ โปรยปราย กวีท่านประธานที่ไม่ศรัทธากับความรักใดบนโลกใบนี้ แม้กระทั่งกับผู้หญิงที่อยู่เคียงข้างเขามาตลอดหลายปี เพลงสาวน้อยผู้เชื่อมั่นว่ารักแท้มีอยู่จริง วันที่เธอมีข่าวดีจะไปบอกกับเขา กลับเป็นวันที่ได้รู้ว่าผู้ชายที่เธอรักและกำลังจะเป็นพ่อของลูก เขาโกหก กวีไม่ได้เป็นพนักงานบริษัทที่ทำทุกอย่างเพื่อให้เธอมีความสุขอีกแล้ว แต่เขาคือท่านประธาน ที่กำลังจะมั่นกับผู้หญิงที่คู่ควร ตอนที่หนึ่ง ข่าวดีของใคร วันนี้เพลงไปทำงานใกล้กับบริษัทคุณ ตอนเย็นเรากลับบ้านด้วยกันนะคะ สาวน้อยที่กำลังจะลุกจากเตียงนอน ในสภาพที่เปลือยเปล่า เพราะเพิ่งผ่านกิจกรรมกับคนรักมา หันไปพูดกับสามีด้วยรอยยิ้ม เพราะคิดว่าในเมื่อเดินทางไปทำงานใกล้บริษัทของเขา ตอนเย็นจะได้แวะหาอะไรกินด้วยกันเลย ไม่ต้อง กวีหันมาตะคอกเสียงดัง ด้วยท่าทางไม่พอใจ เมื่อได้ยินคำพูดของหญิงสาวตรงหน้า คือผมแค่คิดว่าเรามาเจอกันแถวบ้านดีกว่า บริษัทผม คุณก็รู้ว่าวุ่นวาย และท่านประธานไม่ชอบให้คนนอกเข้าไปยุ่งด้วย ชายหนุ่มเมื่อรู้ว่าเผลอพลั้งปากพูดไม่ดีออกไป ก็พยายามคิดหาเหตุผล ถึงแม้ว่ามันจะฟังดูไม่เข้าท่า แต่อย่างน้อยก็คงจะช่วยทำให้เขาไม่ต้องตอบคำถามสาวน้อยที่ได้ชื่อว่าเป็นคนรักอีก เพลงกับกวีรู้จักและคบกันมาได้เกือบสองปีแล้ว แต่หญิงสาวแทบจะไม่เคยรู้จักเรื่องราวของชายหนุ่ม มีแต่ตัวเขาเท่านั้นที่รู้จักชีวิตครอบครัวของเธอ อย่าร้องสิเพลง น้ำตาแห่งความน้อยใจ ค่อยๆไหลอาบแก้ม พร้อมสายน้ำที่ไหลออกมาจากฝักบัว เสียงดังของหยดน้ำที่กระทบพื้นกระเบื้อง ช่วยปกปิดความเสียใจ ไม่ให้คนข้างนอกได้รู้ ทั้งคู่ได้ตกลงกันไว้แล้ว เมื่อครั้งที่ตัดสินใจจะมาใช้ชีวิตร่วมกัน ว่าจะไม่มีใครเข้าไปยุ่งเรื่องส่วนตัวของใคร เกินกว่าที่เจ้าตัวต้องการ ในเวลานั้น เพลงแค่คิดว่ากวีคงต้องการพื้นที่ส่วนตัว แต่เมื่อเวลาล่วงเลยผ่านมานานแบบนี้ เธอเองก็พาเขาไปรู้จักกับครอบครัว มีแต่ตัวเขา ที่เธอไม่เคยรู้เรื่องราวอะไรเลย หญิงสาวก็ได้แต่ตอบหัวใจว่า อย่างน้อย วันนี้เธอก็คือภรรยา คือคนที่เขารัก และเขาก็กลับมานอนกับเธอทุกคืน คงไม่มีอะไรปิดบังซ่อนอยู่ วันเวลาผ่านไป ชีวิตของคนทั้งคู่ก็ยังคงเป็นเหมือนเดิม ถึงแม้เพลงจะอยากเข้าไปอยู่ในชีวิตของกวีมากกว่านี้ แต่ก็ทำได้แค่เพียงยอมทำตามในสิ่งที่เขาต้องการ เพื่อรักษาความรักของเธอไว้ให้นานที่สุด ความน้อยใจถูกซ่อนไว้ มีแค่ความสุขเท่านั้นที่เธอเลือกที่จะแสดงให้คนรักได้เห็น วันนี้คุณจะกลับมืดไหมคะ เพลงถามคนรักก่อนที่จะส่งกระเป๋าทำงานให้กับเขา รอยยิ้มบนใบหน้าแสดงออกถึงความสุข มีอะไรหรือเปล่า กวีรับกระเป๋ามาถือไว้ มือหนาลูบลงไปที่ผมของคนตัวเล็ก ที่วันนี้เธอยังคงอยู่ในชุดนอน เพราะเป็นวันหยุด วันนี้เป็นวันครบรอบที่เราสองคนอยู่ด้วยกันมาสองปีแล้วนะคะ กวีและเพลงพบรักกันโดยบังเอิญที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง และนับตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ เวลาก็ล่วงเลยมาถึงสองปีแล้ว ถึงแม้ทั้งคู่จะไม่ได้แต่งงานหรือแทบจะไม่ได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของกันเลยก็ตาม ถ้าไม่ติดงานอะไร ผมจะรีบกลับมานะ ชายหนุ่มแอบถอนหายใจ เพราะเขาเองไม่ได้ให้ความสำคัญอะไรกับวันแบบนี้ แต่ไม่อยากทำให้คนตรงหน้ารู้สึกน้อยใจ เพราะที่ผ่านมาเขาก็ไม่เคยมีของขวัญในวันสำคัญอะไรให้กับเธอเลย รถยนต์ราคาไม่กี่แสน ขับออกจากบ้านเช่าหลังเล็ก ทิ้งไว้แค่เพียงความรู้สึกบางอย่างในหัวใจของเพลง ที่วันนี้เธอกำลังจะตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง คุณจะดีใจไหม ถ้าฉันท้อง เพลงได้แต่เฝ้าถามตัวเอง เพราะประจำเดือนของเธอขาดหายไปเกือบสองเดือนแล้ว และตัดสินใจที่จะตรวจวันนี้ เพราะหัวใจของหญิงสาวคิดว่าถ้ากำลังท้อง คงจะเป็นข่าวดี และเป็นของขวัญให้กับผู้ชายที่เธอรักจนสุดหัวใจ ในวันครบรอบสองปีที่อยู่ด้วยกันมา หัวใจของเพลง แม้ว่ามันจะพยายามคิดว่าชีวิตของเธอและเขา อยู่ด้วยกันมาอย่างมีความสุข ถ้าจะมีอะไรเกิดขึ้น ก็ย่อมจะเป็นข่าวดีที่กวีคงต้องดีใจ แต่สุดท้ายเธอต้องยอมรับกับความเป็นจริง ว่าถึงแม้จะอยู่ด้วยกันมานาน แต่เธอแทบจะไม่รู้จักอะไรในตัวเขาเลย หญิงสาวรู้แค่เพียงว่าเขาเป็นพนักงานบริษัทแห่งหนึ่ง ที่อยู่ไกลจากบ้านเช่าของเธอมาก และเธอก็ไม่เคยไปที่นั่น ได้เพียงแค่เคยผ่านก็เท่านั้น ทำไมถึงกลัวแบบนี้ล่ะ มันเป็นข่าวดีไม่ใช่หรอ ทำไมเราต้องมานั่งกังวล เสียงน้ำจากฝักบัวที่ไหลผ่านร่างบางลงไปกระทบกับพื้นกระเบื้อง เหมือนเสียงของหัวใจที่กำลังสั่นไหวในตอนนี้ เพลงไม่รู้ว่าเพราะอะไร เธอถึงกลัวผลการตรวจที่ตอนแรกแอบดีใจด้วยซ้ำ คุณกำลังตั้งครรภ์ได้หกสัปดาห์แล้วนะคะ คำตอบของคุณหมอ ไม่ได้ทำให้เพลงรู้สึกแปลกใจมากเท่าไหร่ เธอก็มั่นใจอยู่แล้วว่าตอนนี้ เธอน่าจะกำลังตั้งครรภ์ เพียงแต่อยากมาตรวจเพื่อให้มีหลักฐานไปแสดงให้คนรักของเธอได้รู้ก็เพียงเท่านั้น คุณแม่มีอะไรกังวลหรือเปล่าคะ คุณหมอสังเกตจากแววตาและใบหน้าของคนไข้ที่เปลี่ยนไป ก็อดที่จะถามด้วยความเป็นห่วงไม่ได้ ไม่มีอะไรค่ะ สงสัยช่วงนี้จะแพ้ท้อง ก็เลยรู้สึกเวียนหัว คุณแม่คนใหม่ พยายามปิดซ่อนความสับสนภายในหัวใจ เพราะไม่อยากให้คุณหมอรู้สึกเป็นห่วงกับอาการของเธอ ตอนแรกเพลงคิดว่าเธอแค่กังวลมากไป แต่เมื่อได้รู้คำตอบว่าตอนนี้กำลังตั้งครรภ์จริงๆ หัวใจกลับรู้สึกอ่อนแอ กลัวเหลือเกินว่าถ้ากวีรู้ เขาจะไม่ดีใจ และถ้าเป็นอย่างนั้น ชีวิตของเธอก็คงเหมือนรอยที่รอยเคว้งคว้างอยู่กลางทะเล ตอนที่สอง มันไม่เคยมีเรื่องจริง อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด กวีส่งข้อความมาว่าเย็นนี้เขาคงกลับดึก หญิงสาวไม่จำเป็นต้องรอ แต่หัวใจของเพลงมันรอต่อไปไม่ได้ เธออยากรู้ว่าชีวิตนับจากนี้ จะเป็นอย่างไร ในเมื่อเขาไม่ว่างที่จะคุยกับเธอคืนนี้ หญิงสาวจึงตัดสินใจ ที่จะไปหาเขาที่บริษัท เพลงพยายามคิดว่าเธอควรจะพูดอย่างไร เพื่อบอกข่าวดีกับเขา สำหรับเธอมันคือเรื่องที่สำคัญ แต่ก็ไม่รู้ว่าผู้ชายที่เธอกำลังจะไปหา เขาจะมองว่ามันสำคัญเพียงพอ ที่เธอจะเดินทางมาที่บริษัทของเขาไหม เพราะกวีเคยห้ามไว้ตลอดว่าไม่ให้ไปที่นั่น ฉันจะมาขอพบพนักงานที่นี่ต้องทำยังไงบ้างคะ ทันทีที่ถึงบริษัทของกวี หญิงสาวมองไปรอบตัว มันช่างแสนใหญ่โต ผู้คนมากมาย จากที่เคยมองผ่านมาจากข้างนอก เพลงไม่คิดว่าบริษัทของคนรักจะใหญ่ถึงเพียงนี้ ขอทราบชื่อแล้วก็แผนกค่ะ พนักงานต้อนรับสอบถามข้อมูล แต่เพลงก็มีให้เพียงแค่ชื่อ ซึ่งเมื่อประชาสัมพันธ์ค้นหา ก็ไม่พบว่ามีผู้ชายที่ชื่อกวี และนามสกุลตามที่หญิงสาวบอก มีแค่เพียงชื่อเหมือนเท่านั้น ที่นี่มีคนที่ชื่อกวีกี่คนคะ และนามสกุลอะไรบ้าง เพลงถามแบบเสียงสั่น เพราะตอนนี้หัวใจของเธอแทบจะหลุดลงมาอยู่กับพื้น เมื่อเริ่มรู้สึกว่า บางทีสิ่งที่กวีบอกทุกอย่าง อาจจะเป็นแค่เพียงคำโกหก เขาอาจจะไม่ได้ทำงานอยู่ที่นี่จริงๆก็ได้ ทางเราไม่สามารถบอกข้อมูลโดยละเอียดได้นะคะ แต่ที่นี่มีคนที่ชื่อกวีเพียงคนเดียว คือท่านประธานบริษัท ส่วนพนักงานไม่มีใครชื่อนี้เลยค่ะ คนฟังได้แต่พยักหน้าเข้าใจ ทั้งที่ยังไม่เข้าใจอะไรเลย ในเมื่อผู้ชายที่นอนอยู่กับเธอทุกคืน เขายืนยันมาตลอด ว่าทำงานที่นี่ แล้วทำไมวันนี้ถึงไม่มีพนักงานที่ชื่อกวี เลิกเล่นโทรศัพท์เดี๋ยวนี้เลย คุณกวีมาแล้ว พนักงานต้อนรับหันไปบอกพนักงานอีกคนที่กำลังนั่งเล่นโทรศัพท์ เพราะตอนนี้ท่านประธานกำลังจะเดินผ่านเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ เพลงเมื่อได้ยินพนักงานพูดถึงผู้ชายที่มีชื่อเดียวกับสามี จึงรีบหันไปมอง และสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เพราะท่านประธานบริษัทของที่นี่ ไม่ใช่เพียงแค่ชื่อเหมือน แต่เขาคือผู้ชายที่อยู่กับเธอมาตลอดสองปีนั่นเอง หัวใจของคนโดนหลอก แม้จะอยากเข้าไปประจันหน้าแค่ไหน แต่เวลานี้ เธอไม่กล้าพอ จึงทำได้แค่เพียงรีบหลบไปนั่งที่โซฟา ที่คิดว่าน่าจะพ้นจากสายตาของท่านประธานได้ กวีจะหลบหน้าแม่ไปถึงไหน เสียงของหญิงชราที่ดังมาจากด้านหลัง ทำให้เพลงรู้ว่าเธอยิ่งพยายามหลบเขาเท่าไหร่ กลับเป็นตอนนี้เขาอยู่ใกล้กับเธอแค่เพียงลมหายใจพัดผ่านเท่านั้น ผมไม่ได้หลบนะครับ คุณแม่ก็รู้ว่าผมชอบความเป็นส่วนตัว ถึงได้ไม่กลับไปนอนที่บ้านเลย แต่ทุกเย็นผมก็ไปหาคุณแม่ตลอด เสียงตอบของชายหนุ่มทำให้หญิงสาวที่กำลังนั่งแอบฟัง ถึงกับหัวใจเต้นแรง แทบไม่เป็นจังหวะ เพราะเป็นเสียงของผู้ชายที่เธอรัก และเขาก็หลอกลวงเธอ ครอบครัวของปิ่นอนงค์เขารอความชัดเจนอยู่นะลูก น้ำเสียงของคนเป็นแม่ เริ่มเปลี่ยนไป จากตอนแรกที่แสดงความไม่พอใจ ตอนนี้เหลือแค่เพียงความนุ่มนวล เหมือนต้องการจะโน้มน้าวใจให้ชายหนุ่มตรงหน้าทำอะไรบางอย่าง ผมก็แล้วแต่คุณแม่ ไม่เห็นจะต้องให้ผมเป็นตัววุ่นวายกำหนดวันอะไร อยากได้วันไหน อยากให้เป็นแบบไหน ก็แล้วแต่เลยครับ กวีตอบเหมือนคนรำคาญ ถึงแม้จะพยายามทำเสียงให้ดูนุ่มนวล แต่หางเสียงก็ยังดู รู้ว่าเขาไม่เต็มใจที่จะพูดเรื่องนี้ซ้ำซาก คนที่มั่นคือลูก ไม่ใช่แม่นะ วิภาเสียงดังขึ้นมา เมื่อรู้สึกหงุดหงิดกับลูกชาย เสียงของเธอไม่ใช่เพียงแค่ทำให้กวีรู้สึกตกใจ แต่มันยังทำให้หญิงสาวที่กำลังแอบฟัง ถึงกับสะดุ้งน้ำตาคลอ เมื่อได้รู้ความจริงว่าคนที่เธอรัก กำลังจะมั่นกับผู้หญิงคนอื่น ก็ในเมื่อเย็นนี้ผมกับปิ่นอนงค์ก็นัดกันแล้วว่าจะไปกินข้าวเย็นด้วยกัน ผมก็จะคุยให้รู้เรื่องเลย คุณแม่จะได้สบายใจ น้ำตาที่กำลังห้ามไม่ให้มันหยด เป็นอันต้องพ่ายแพ้ เพราะตอนนี้เพลงได้ยินทุกถ้อยคำชัดเจนแล้ว สาเหตุที่เขาไม่กลับไปกินข้าวเย็นกับเธอ ในวันครบรอบสองปี เป็นเพราะเขามีนัดกับคู่หมั้น โลกทั้งใบเหมือนกำลังจะแตกสลาย หญิงสาวแทบจะไม่ได้ยินบทสนทนาหลังจากนี้แล้ว ทุกอย่างที่เธอรับรู้ มันเจ็บเกินกว่าจะรับฟังอะไรอีก เพลงพยายามบอกตัวเองว่า ผู้ชายที่เธอนอนด้วยมาตลอดสองปี คือพนักงานบริษัทจนๆคนหนึ่ง เขาไม่ได้เป็นท่านประธานที่มีบริษัทใหญ่โต ไม่ได้เป็นผู้ชายหลอกลวง ที่กำลังจะไปมั่นกับผู้หญิงคนอื่น แต่สุดท้าย เธอก็ต้องยอมรับความเป็นจริง ผลตรวจที่ถืออยู่ในมือ ถูกเก็บเข้ากระเป๋า ไม่มีอะไรที่เธอจะต้องพูดต่อไป เวลาของเธอกับเขา มันคงถึงวันที่ต้องสิ้นสุด แต่หญิงสาวตั้งใจว่าก่อนที่เธอจะไปจากเขา ขอให้ได้นอนกอด และเก็บทุกความทรงจำไว้อีกสักครั้ง โดยที่จะไม่ยอมให้อีกฝ่ายได้รู้ ว่าเธอรู้ความจริง เพลงเลือกที่จะไปอย่างเงียบๆ ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ กับลูก ในเมื่อเขาเห็นเธอเป็นเพียงแค่นางบำเรอคั่นเวลา เป็นตัวตลก เธอก็คงจะไม่อยู่ให้ถูกมองว่าไร้ค่าอีกต่อไป ตอนที่สาม ความทรงจำแสนอบอุ่น ชีวิตของผู้หญิงหนึ่งคนกำลังสับสน เหมือนกับนกที่บินโดยไร้จุดหมาย ทุกช่วงเวลาก่อนหน้านี้ เธอและเขาต่างก็มีความสุขด้วยกัน ถึงแม้ว่าหัวใจมันจะไม่เคยสุขเต็มร้อย แต่เพลงก็หลอกตัวเองมาตลอด ว่าเขารักเธอ และจริงใจกับเธอที่สุด แต่ความจริงที่ได้รับรู้ในวันนี้ทำให้หัวใจของหญิงสาว ต้องกลับมาอยู่บนโลกแห่งความเป็นจริง ทุกถ้อยคำที่เขาบอกกับเธอมาตลอดสองปี มันมีอะไรจริงอยู่บ้าง เพลงได้แต่ถามตัวเอง และก็คงไม่มีคำตอบ ไม่เป็นไรนะลูก มือเล็กลูบลงไปที่ท้อง ที่ตอนนี้มันยังไม่ได้นูนออกมาจนเป็นที่สังเกตได้ ส่งต่อความรู้สึกทั้งหมด ผ่านทุกสัมผัสไปยังอีกหนึ่งชีวิต ที่คงกำลังหลับไหล และไม่รู้ว่าตัวเองกับแม่กำลังต้องเผชิญชะตากรรมเช่นไร เพลงห่วงคิดถึงครั้งแรก ที่เธอกับเขาเจอกัน วันนั้นเขาเดินมาชนเธอ พร้อมกับแฟ้มเอกสารที่ร่วงลงกับพื้น ใบหน้าของเขาเหมือนคนกำลังมีความทุกข์ ทั้งคู่มีโอกาสที่พูดคุย เขาระบายกับเธอว่า กำลังออกไปหางานทำ แต่ยังไม่มีที่ไหนรับ เธอเองจึงขอเบอร์โทรศัพท์เขาไว้ เพื่อบางที มีรับสมัครงานที่ไหน จะได้ติดต่อเขาไป และมันคือจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ทั้งหมด ฉันมันโง่มากที่ให้คุณหลอก ตลอดทางที่กลับบ้าน ไม่มีห้วงเวลาไหน ที่เพลงจะไม่รู้สึกโทษตัวเอง ตลอดเวลาที่ผ่านมา เธอไม่เคยถามหรืออยากรู้ ว่าเขาเป็นใครมาจากไหน คิดแค่เพียงว่าเขาบอกแค่ไหน ก็ต้องการรู้แค่นั้น ทั้งที่ตัวเธอพากวีไปแนะนำถึงที่บ้านต่างจังหวัด พาไปรู้จักพ่อกับแม่ เหมือนว่าเขาคือส่วนหนึ่งในชีวิต แต่สุดท้ายแล้ว เธอกลับเป็นเพียงแค่ตัวตลก และนางบำเรอไร้ตัวตน สำหรับเขาแทน ทันทีที่ถึงบ้าน เพลงรวบรวมสมุดบัญชีทุกอย่าง เพื่อตรวจเช็คว่าเธอมีเงินเก็บเท่าไหร่ เพียงพอไหม กับการไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ เพราะถ้าเธอย้ายออกจากที่นี่ ก็ต้องลาออกจากงานที่ทำ เพราะไม่แน่ใจว่าเขาจะตามไปเจอเธอไหม หรือความจริง เขาอาจจะไม่ตามหาเธอเลยก็ได้ แต่หญิงสาวต้องการไปให้ไกล เพื่อให้ลืมทุกอย่าง เธอจึงเลือกที่จะลาออกจากงาน และย้ายที่อยู่ อาหารมื้อสุดท้าย ระหว่างความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยา หรือเรียกกันจริงๆก็คือความสัมพันธ์ที่ไม่มีใครรู้ ถูกจัดวางบนโต๊ะอย่างสวยงาม ถึงแม้ว่าอีกฝ่ายบอกแล้วว่าจะกลับดึก แต่เพลงก็ตั้งใจที่จะทำอาหารรอเขา เธออยากเก็บความทรงจำสุดท้ายให้สวยงามที่สุด เพื่อที่จะไปบอกเวลาที่ลูกลืมตาดูโลก ว่าพ่อของเขาเป็นคนดี และรักแม่กับเขาแค่ไหน ทำไมถึงยังไม่กินข้าว ผมก็บอกแล้วว่ากลับดึก เดี๋ยวก็เป็นโรคกระเพาะหรอก กวีเมื่อเปิดประตูบ้านเข้ามา แล้วพบว่าบนโต๊ะอาหารถูกจัดวางตกแต่งอย่างสวยงาม ชายหนุ่มก็เดินตรงมาหาผู้หญิงที่กำลังนั่งรอเขาอยู่ทันที ฉันกินรองท้องไปแล้วค่ะ เพลงสวมกอดชายหนุ่มตรงหน้า พยายามเก็บซ่อนน้ำตาไม่ให้มันไหลออกมา วันนี้เป็นวันที่เธอจะต้องดีใจ เพราะเป็นวันครบรอบสองปีที่อยู่ด้วยกันมา ถ้าร้องไห้ มีหวังชายหนุ่มคงรู้ ว่าเธอมีบางอย่างซ่อนอยู่ในหัวใจ ไหนมาหอมแก้มให้ชื่นใจหน่อย กวีบรรจงจูบลงไปที่แก้มใส รอยยิ้มของเขามีมากกว่าทุกวัน และเป็นรอยยิ้มที่เพลงไม่เคยเห็นมาก่อน คุณดูมีความสุขนะคะวันนี้ บทสนทนาระหว่างผู้ชายที่เธอรัก กับมารดาของเขา ดังแว่วเข้ามาในความทรงจำ เพลงจึงคิดได้ว่า สาเหตุที่สามีของเธอมีรอยยิ้มแบบนี้ คงเป็นเพราะเขาสามารถกำหนดวันมั่นหมายกับผู้หญิงที่คู่ควรได้แล้ว เราอยู่ด้วยกันมาสองปีแล้วนะ มันเป็นเวลาที่มีคุณค่ามากสำหรับผม ขอบคุณทุกอย่างที่คุณทำให้ ผมรักคุณนะเพลง ชายหนุ่มดึงตัวภรรยาเข้าไปกอด จึงเป็นช่วงเวลาที่หญิงสาวสามารถหลบรอยน้ำตาไว้ได้ คำว่ารักของเขาวันนี้ มันไม่ได้เป็นดังเช่นดอกกุหลาบ แต่มันเป็นเหมือนหนามแหลมที่ทิ่มแทงลงไปที่หัวใจของคนฟัง เขาบอกรัก ทั้งที่เขากำลังจะไปแต่งงานกับคนอื่น สำหรับเพลงแล้ว กวีเป็นผู้ชายที่แสนจะเลือดเย็น อาหารบนโต๊ะ รสชาติแสนอร่อย และเป็นฝีมือของแม่ครัว ที่กวีแสนจะคุ้นเคย ความสุขและรอยยิ้มของคนทั้งคู่ ต่างเกิดจากความรู้สึกที่ต่างกัน ทุกคนต่างมีบางอย่างซ่อนไว้ภายในหัวใจ จุดเริ่มต้นของความรักที่ไม่ได้เกิดจากความบริสุทธิ์ใจ นำมาซึ่งความหลอกลวง คนที่จริงใจได้รู้ว่าความจริง เธอเป็นเพียงแค่ตัวตลก ให้คนที่ฉลาดกว่าใช้เป็นเครื่องมือ เย็นพรุ่งนี้รีบกลับจากทำงานนะ เมื่อโคมไฟหัวเตียงถูกดับลง ชายหนุ่มก็หันมากอดหญิงสาวที่นอนอยู่ข้างๆ พร้อมกระซิบข้างหูเป็นคำนัดหมาย ในแบบที่เขาไม่เคยพูด มีอะไรหรือเปล่าคะ เพลงถามด้วยความสงสัย แต่ไม่มีคำตอบ มีเพียงแค่ปากอยากได้รูปที่ประกบทาบทับลงมาบนปากบางสีชมพู ที่กำลังจะพูดคำถามต่อไป แต่เป็นอันต้องเงียบสงบลง ห้วงเวลาแห่งความสุขสำหรับกวี มันคงเป็นเรื่องปกติ แต่สำหรับหัวใจของคนที่กำลังจะไปจากที่นี่ มันคือความทรงจำที่แสนหอมหวาน ที่เธอไม่อาจจะปิดกั้นรอยน้ำตาไว้ได้ แต่ถึงแม้ชายหนุ่มจะรับรู้ เขาก็คงไม่ได้สนใจอะไร เพราะความหอมหวานจากร่างกายของเธอในเวลานี้ มันคือสิ่งที่เขาต้องการ สาวน้อยร่างเล็กอรชร ทำหน้าที่เป็นฝ่ายรุกในค่ำคืนสุดท้าย ที่เธอกำลังจะไปจากที่นี่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น มันเป็นความสุขแห่งความทรงจำสำหรับเพลง มีเพียงแค่อ้อมกอดและเสียงลมหายใจของเขาเท่านั้น ที่โอบกอดเธอไว้ พรุ่งนี้ชีวิตของผู้หญิงที่โดนหลอกลวงมาตลอดสองปี กำลังจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ เธอคงไม่ได้อยู่ตามนัดที่เขาบอก เพราะไม่มีเวลาที่จะเสียให้กับคนหลอกลวงอย่างเขาอีกต่อไป